The Moon Witchery สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นของชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีน เป็นความสัมพันธ์เก่าๆ คนรักเก่านะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป คอมเมนต์ กดไลค์ แล้วก็ปุ่มขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ โอเค คนที่ไม่ใช่คนคำใบ้ คำใบ้ของคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าๆของชาวธาตุน้ำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็คือใช่ yes นะคะ คือใช่เลยนะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่คิดอยู่อะไรตอนนี้คือใช่นะคะ คำใบ้ก็คือมันมีการหมุนวนนะคะ หมุนวน อาจจะ คือคุณอาจจะยังคิดวนอยู่กับเรื่องเก่าๆ หรือสิ่งที่คุณทำอยู่คิดไปคิดมาคิดไปคิดมามันเหมือนน้ำที่หมุนเวียนไปเวียนเวียนมาค่ะ นะคะ ประมาณนั้นแล้วก็มันถึงเวลาแล้วที่คุณเนี่ยจะออกจากตรงนั้นนะคะ ที่เดิมๆ สิ่งเดิมๆ เรื่องราวเก่าๆที่ฝังใจหรือว่า จุดเดิมอะค่ะ ที่คุณอยู่อย่างนั้นไม่สามารถออกมาได้คุณหมุนวนอยู่อย่างนั้นนะคะ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะก้าวออกจากสิ่งสิ่งนั้นก้าวออกมานะคะ ออกมาจากที่ตรงนั้นได้แล้วนะคะ นี่คือคำใบ้นะคะ ที่หมอสามารถอ่าน ได้ นะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูซิว่าเดือน อุ้ย ไพ่กระเด็น ชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีน คนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าๆ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน คนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ ได้ไพ่ The Magician นะคะ หนึ่งถ้วยนะ ราชาไม้นะคะ Judgment นะคะ Wheel of Fortune นะ เด็กถือดาบนะคะ อัศวินเหรียญ The Devil หกถ้วย เออ หกไม้นะคะ ใต้สำรับเป็นเจ็ดดาบ เจ็ดดาบคืออะไร ขอดูเจ็ดดาบก่อน เจ็ดดาบคือ The Sun นะคะ มีอะไรคะต้องขยายอีกไหม The Devil คืออะไรคะ Devil The Fool The Fool คือ ห้าเหรียญคือ The Chariot คือ High โห High Priestess คือ เก้าดาบ อันนี้คืออัศวินเหรียญ โอเค ทุกคนอาจจะมองไพ่ไม่เห็นหมดเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ โอเค คุณเป็นคนที่เก่งนะคะ ฉลาด มีความรู้ความสามารถหลากหลายเลย เข้าใจคนรู้ทันคนนะคะ มีความรู้สึกดีรู้สึกชอบใครอยู่อยากเริ่มต้นใหม่นะคะ กับใครสักคนหนึ่งที่แบบคุณมี passion เป็นคนเก่าๆเนี่ยแหละ Judgment Wheel of Fortune นะคะ เป็นความสัมพันธ์เก่าๆที่คุณยังรู้สึกอยู่ แล้วก็อยากที่จะถึง มันเหมือนมันถึงเวลาที่จะกลับไปหากันแล้วค่ะ อาจจะเป็นคนในอดีตชาติ แล้วก็เป็นโชคชะตาต่อกันที่ต้องต้องได้เวียนวนกลับมาหากันก็ได้นะคะ Judgment มันต่อด้วย Wheel of Fortune เนี่ยเป็นโชคชะตาแน่นอน เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรอวยพรหรืออะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับอดีตชาติได้นะคะ จะมีการตัดสินใจที่จะเดินทางมาหากันแต่อาจจะช้าหน่อยแต่มาแน่นอนนะคะ เพราะว่า มี The Devil ด้วยเป็นอาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมเป็นสิ่งที่คุณจะต้องเผชิญอะไรอย่างเงี้ยทำให้มันยังรู้สึกว่าตัดไม่ขาดนะคะ ถึงจะไปเริ่มต้นใหม่ยังไงอะยังไงก็เหมือนโหยหาคนนี้กลับมาหาคนนี้อยู่ดี อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ คนทางไกลได้ คนที่ทำงานในข้าราชการเครื่องแบบมียศมีตำแหน่งอะไรอย่างนี้ได้นะคะ อืม คุณอาจจะมีการไปขอพรอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูดวงอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ อยากให้เขากลับมา หรือว่าอยากได้เริ่มต้นใหม่ เพราะว่าคิดถึงแล้วก็ตัดไม่ขาดมี passion เยอะนะคะลุ่มหลงเสน่ห์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันทำให้คุณเครียดคิดมากนะคะ มีการส่องดูแอบตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คิดถึงคิดคิดถึงมากนะคะ หมอรู้สึกว่าจะได้กลับมาหากันอยู่นะคะ แล้วมันก็จะเป็นไปในทิศทางที่คุณต้องการนะคะ แต่มันความสัมพันธ์เนี้ยใครสักคนหนึ่งไม่คุณก็เขาเนี่ยมีความลับแอบทำหรือว่าอะไรอยู่เกี่ยวข้องกับ The Sun ก็คือความสุขของตัวคุณเอง หรือว่าความสุขของตัวเขาเองนะคะอืมดูบทสรุปของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีความสัมพันธ์เก่าๆคนรักเก่าเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หน่อยสิ อัศวินดาบนะคะ เดทนะคะ เก้าเหรียญ ราชินีเหรียญ สี่ดาบ ราชาราชินีดาบ Hermit Temperance นะคะ สามไม้ ราชาดาบ คุณมีคู่เป็นคู่กันเห็นไหม แต่ว่าเป็นคู่ที่แบบไม่ค่อยยอมกันสักเท่าไหร่นะคะ Death คืออะไรก่อนหนึ่งใบสิ สี่ดาบคือ สามไม้คือ แปดดาบ สี่ดาบคือเก้าไม้ Death คือสี่เหรียญ คือจากอะไรที่มันเหมือนมีอีโก้หรืออะไรเงี้ยก็อาจจะลดลงก็ได้นะคะ อืม แล้วก็อยากอยากที่จะไปต่ออยาก take action นะคะ ถึงความสัมพันธ์จะจบแล้วแต่ก็หวงอยู่ ไม่ไม่สามารถที่จะปล่อยไปได้เลยนะคะ คุณพยายามโฟกัสที่ตัวเอง อยู่กับตัวเอง แต่ก็ยังรู้สึกมั่นคงแล้วก็คิดถึงอยู่ดี ยังจริงจังอยู่ ถึงแม้ว่าจะนิ่งแบบต่างคนต่างนิ่ง หรือคุณจะนิ่งมากก็ตามนะคะ อืม อาจจะมีการตั้งกำแพงใส่กัน มีปัญหาใส่กันอะไรอย่างเงี้ย แต่จากที่มีอีโก้หรือว่า จากคนที่เคยแบบเออตัดจบอะไรอย่างเงี้ย ก็จะกลายเป็นแบบยอมแล้ว เริ่มนิ่งมากขึ้น เริ่มตื่นรู้ เริ่มคิดได้นะคะ เริ่มพยายามเปลี่ยนแปลง เริ่มแบบเปลี่ยนแปลงตัวเอง นะคะ มีการวางแผนที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อาจจะเป็นคนทางไกลได้นะคะเนี่ยนะ แต่ตอนนี้เหมือนปิดกั้นบล็อกกันไปได้ หรือว่าความอึดอัดที่มีในอดีตเนี่ย มันยังไม่สามารถปลดปล่อยตัวคุณเองออกไปได้นะคะ คิดไปคิดมาก็เหมือนแบบ เออ ตัดจบไปแล้วนี่นา เออ ฉันไม่ง้อหรอก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมีความรู้สึกแบบเนี้ยเหมือน เดี๋ยวตัดจบ เดี๋ยวยอม เดี๋ยวอะไรประมาณเนี้ยนะคะ หมอขออีกสองใบสิ แล้วจะเป็นยังไงอะคะ Ten of Swords นะคะ สิบดาบ แปดเหรียญ เก้าถ้วย หมอคิดว่ามันก็แค่เป็นความคิดถึงอะค่ะ ที่ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะคะ เพราะว่ามันเจ็บปวดมากเกินไป แล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีความมั่นคง ยังอยากให้อยู่ แต่ว่าตัวเขาเองหรือตัวคุณเองก็เหมือนมีความสุขได้ด้วยตัวเองไปแล้วนะคะ อืม เหมือนอยู่ได้ด้วยตัวเอง อืม คุณก็ยังคงนึกถึง คิดถึงแล้วก็รักเขาอยู่นะคะ แต่อาจจะนิ่งไม่ได้ทำอะไรนะ ยังรักอยู่นะคะ อืม สี่ไม้ สองไม้เหรอ The Star นะคะ สองดาบ หมอรู้สึกว่ามันอาจจะมี หรือในบางคนอ่ะ อาจจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันสร้างครอบครัวอะไรก็ได้นะคะ คือหมอรู้สึกมันเป็นความรู้สึกเป็นความคิดอ่ะ มันไม่ได้เกิดยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ ถึง คือมันเป็นความรักความคิดถึงนึกถึงมั่นคง ความที่จะอยากอยู่ด้วย อยากแต่งงาน อยากอยู่ด้วยกัน อยากสร้างครอบครัว แต่มันเป็นการวางแผน และเป็นการรอคอยเป็นความหวัง ที่ตอนนี้มันยังไม่ชัดเจน แล้วก็ยังไม่แน่นอน แล้วก็ยังตัดสินใจไม่ได้อะค่ะ อืม ตัวเขาเองมีเสน่ห์กับคุณมาก แต่ตอนนี้มันเหมือนห่างไกลกันด้วย แล้วก็หันหลังให้กันนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ได้ได้ take action อยู่นะ อืม มีโอกาสได้วนเวียนกลับมาหากันอยู่นะคะ เพราะเขาคือคนที่ดีที่สุดสำหรับคุณ คุณอาจจะเดินทางไปหาเขากลับไปหาเขาก็ได้นะ อืม เพราะเขาคือคนที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะ มีโอกาสอยู่นะ มีโอกาสอยู่นะ เออ แต่อาจจะใช้เวลา หมอคิดว่าใช้เวลา แต่ว่ามันเป็นดวงของเดือนนี้ก็อาจจะแบบ ก็ภายในเดือนนี้แหละนะคะ มัน มันเป็นสิ่งที่อาจจะต้องเกิดขึ้น อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ แต่มันก็เป็นแรนดอมอะทุกคนนะ โอเค มาดูซิว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าๆชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ได้ไพ่ <laughs> ไม่นานเกินรอนะคะ few months สองสามเดือนเนี่ยแหละ แต่ว่ามันยังไม่ใช่แน่ ยังไม่ใช่ตอนนี้แน่นอนนะคะ ถ้าคุณ คุณต้องให้อภัยตัวเองแล้วก็ให้อภัยในความสัมพันธ์ให้อภัยเขานะคะไพ่อยากบอกแนะนำอะไรชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีความสัมพันธ์เก่าคนรักเก่าเดือน อุ้ยพฤศจิกายนนี้ตกลงมาแล้วก็เอาเลยนะคะ Getting to know each other นะคะ เรียนรู้รู้จักกันมากกว่านี้นะคะ มันจะช่วยเยียวยาความสัมพันธ์ได้นะคะ เพราะเขาก็คือเป็นเหมือนคนในครอบครัวคุณไปแล้วนะคะ ให้อภัยให้อภัยกันนะคะเนี่ย forgive กับ forgive นะคะ คุณสองคนยังมี passion ต่อกันค่อนข้างมากนะคะ โอเค นี่ก็คือคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่าๆชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน สวัสดีค่ะ